นอกจากความเชื่อของเราที่เรามีในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า นอกจากสิ่งต่างๆที่เราดูมาอาทิตย์ที่แล้วผมเชื่อว่าสิ่งที่สำคัญมากที่สุดในชีวิตของผู้เชื่อก็คือ ความบริสุทธิ์ของเรา ความบริสุทธิ์ของผู้เชื่อ ในการเดินกับพระเจ้า ในเรื่องของความบริสุทธิ์นี้ผมไม่ได้หมายถึงว่าพระเจ้ายอมรับเรา ด้วยความบริสุทธิ์ของเราแน่นอนว่าพระเจ้ายอมรับเราเพราะสิ่งที่พระเยซูคริสต์ทรงทำให้กับเราบนไม้กางเขน วิธีเดียวหนทางเดียวที่เราจะได้รับการยอมรับจากพระเจ้าได้ก็คือสิ่งที่พระเยซูทรงทำบนไม้กางเขนแต่ว่าสำหรับคนที่มาเป็นคริสเตียน สำหรับคนที่มาเชื่อ สิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือพระเจ้าจะเริ่มทำการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนนั้นให้มีความบริสุทธิ์มากขึ้นคือความบริสุทธิ์ในพระคัมภีร์มีหลายแบบหลักๆก็คือหนึ่งก็คือความบริสุทธิ์ที่พระเจ้าให้กับเราผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งเป็นการกระทำของพระเจ้าแต่ว่าอย่างที่สองเนี่ยเป็นความบริสุทธิ์ในมุมของอ่าเป็นสิ่งที่เราต้องดำเนินชีวิตตามเป็นสิ่งที่เราต้องพยายามที่จะต่อสู้กับความบาปเป็นเป็นความพยายามความต่อสู้ของเราที่จะอ่าจะดำเนินชีวิตในทางของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงเชื่อว่าความบริสุทธิ์ของเรา ในการดำรงชีวิตแต่ละวันของคริสเตียนความบริสุทธิ์สำคัญกว่าของประทานที่เรามี แม้ว่าเราจะเก่งในเรื่องไหนก็ตามความบริสุทธิ์สำคัญกว่าความรู้ในเรื่องของพระคัมภีร์เรื่องของเรื่องของพระเจ้าความบริสุทธิ์สำคัญกว่าการ รับใช้เพราะฉะนั้นผมจึงเชื่อว่าความบริสุทธิ์ในชีวิตของคริสเตียนของเราเป็นสิ่งที่ สำคัญมากแม้ว่าเราจะมีความรู้มีของประทานรับใช้พระเจ้าแต่ว่าในมุมมืดนั้นเรากลับใช้ชีวิตที่ขัดแย้งต่อพระคำของพระเจ้าก็ไม่มีความหมาย ก็ไม่มีความหมายนะฮะเพราะฉะนั้น มีมีพระคำมากมายที่พูดถึงความบริสุทธิ์นี้นะผมอยากจะดู สักสองสามข้อด้วยกันในอย่างเช่นใน ฮิบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่นะฮะ ถ้าเปิดไม่ทันก็ฟังผมได้นะในฮิบรูบทที่สิบสองข้อที่สิบสี่ในหน้าหนึ่งห้าหกห้านะฮะ เขียนไว้ว่าจงมุ่งมั่นจงมุ่งมั่นที่จะได้อยู่อย่างสงบสุขกับทุกคน และที่จะได้ความบริสุทธิ์เพราะถ้าปราศจากความบริสุทธิ์แล้วก็จะไม่มีใครได้เห็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเลยอันนี้ก็คือเน้นย้ำถึงการดำรงชีวิตในทางของพระเจ้าเพราะถ้าปราศจาก สิ่งนี้ไม่มีใครเห็นพระเจ้าได้แล้วคล้ายๆกันนะฮะพระคำที่คล้ายๆกันเกือบเหมือนกันเลยเนี่ยในมัทธิวบทที่ห้าเนี่ย ในคำเทศนาบนภูเขาของพระเยซูพระเยซูบอกในบทที่ห้าน่าจะข้อที่แปดนะถ้าจำไม่ผิดเลย บทที่ห้าข้อที่แปดนะเขียนไว้ว่าคนที่มีใจบริสุทธิ์ ก็เป็นสุขเพราะว่าเขาทั้งหลายจะได้เห็นพระเจ้านะฮะเพราะฉะนั้น พระคำในข้อนี้ทั้งสองข้อเนี่ยแม้ว่าจะต่างกันแต่ว่ามีใจความเดียวกันก็คือหนทางที่จะเห็นพระเจ้า หนทางที่จะได้รู้จักพระเจ้าหนทางที่จะมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าคืออยู่มีอยู่ทางเดียวก็คือความบริสุทธิ์ของเรา แล้วก็ในหนึ่งเทสะโลนิกาบทที่สี่ข้อที่สามก็เขียนถึงความสำคัญของความบริสุทธิ์ในการต่อสู้กับความบาปนี้เพราะว่าพระเจ้าทรงไถ่เรา พระเจ้าทรงเลือกเราไม่ได้ให้เราดำรงชีวิตตามใจชอบแต่ว่าให้อยู่ในทางของความบริสุทธิ์เหมือนที่เราอ่านมาในหนึ่งเปโตรเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งนี้จึงมา มาถามเราว่าในขณะที่เราใช้ชีวิตกังวลเกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องชีวิตคู่หรือว่าเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เราให้ความสำคัญกับการต่อสู้กับความบาปในชีวิตประจำวันของเราแค่ไหน ผมใช้คำว่าต่อสู้เพราะว่า มันเป็น มันเป็นสงครามระหว่างคริสเตียนกับฝ่ายเนื้อหนังที่อยู่บนโลกนี้ เหมือนที่อาจารย์คนนึงเขียนไว้ว่า ถ้าเราไม่ฆ่าความบาปเนี่ยความบาปมันก็จะฆ่าเรา เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากก็เลยลองลองลองมาตรวจสอบว่า ตั้งแต่เรามาเป็นคริสเตียนเนี่ย เราบริสุทธิ์มากขึ้นหรือไม่ ถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวเราเองในปีที่แล้วเนี่ย เรา เราบริสุทธิ์มากขึ้นหรือไม่การเป็นคริสเตียนไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้ทำบาปแต่ควรจะแปลว่าเราทำบาปน้อยลง จริงไหมฮะแล้วเราเราไม่ใช่คนที่สมบูรณ์แบบเราไม่ใช่คนที่ไม่ทำบาปเลยแต่ว่าคริสเตียนในความหมายในการเป็นลูกของพระเจ้าแสดงว่าเราไม่เหมือนกับคนที่ไม่รู้จักพระเจ้า ที่ไม่รู้จักควบคุมตัวเองที่ไม่รู้จักควบคุมตัณหากิเลสอะไร ของเราเพราะว่าพระเจ้าทรงช่วยเราพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่กับเราในการที่เราจะช่วยให้เราดำเนินชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่ง ข้อที่เก้าจึง ตั้งแต่ข้อที่ห้าเป็นต้นมาจนถึงเขียนไว้ถึงความสัมพันธ์ของเรากับพระเจ้าว่า เราไม่สามารถที่จะบอกว่าเราเป็นคริสเตียนเรามีความสัมพันธ์กับพระเจ้าและยังเดินอยู่ในความมืด เพราะฉะนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของพี่น้องลองถัดมาจากความเชื่อของ พี่น้องกับพระเยซูคริสต์ก็คือดูว่า ชีวิตของพี่น้อง บริสุทธิ์ขึ้นไหม พี่น้องต่อสู้กับความบาปไหมหรือว่าพี่น้อง ล้มเลิกยอมแพ้กับความบาปอยู่ล่ำไปแล้วเราทำบาปแบบเดิมอยู่ทุกวี่ทุกวันอย่างเป็นกิจลักกิจลักษณะ เป็นนิสัยประจำวันหรือไม่เพราะฉะนั้นนี่คือเป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นสิ่งที่เราทำเองไม่ได้เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงช่วยให้เราต่อสู้กับความบาปบางคนมองว่า เวลาพูดถึงความบริสุทธิ์คนอาจจะมองว่าเป็นเป็นเรื่องที่น่าเบื่อเป็นเรื่องที่ไม่มีความสุขแต่ว่าตามหลักพระคัมภีร์ยิ่งเราบริสุทธิ์เราก็ยิ่งมีความสุขมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าเพราะความสุข ความชื่นชมยินดีของคริสเตียนไม่ใช่เรื่องทางฝ่ายโลกแต่ว่าเป็นเรื่องของการที่เราเป็นเหมือนพระองค์มากขึ้นใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้น